เอาแล้วครับพี่น้องครับนี่ ผู้ใดเนี่ย
รถเข้าเจ้า ออกจากซอยเฮาน่ะ
ยายสัน
นี่นะครับพี่น้องครับ นี่คือบ้าน ของผมนะครับ พี่น้องบ้านปู่บ้านย่านะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้องนี่นะครับ โอ้เจ๊ซื้อไว้หลายวันนี้ก่อนหน้าทงนี่ จักแสนจักแสนก่อนนี่ เจ็ดแสนวันที่นี่ ปาด พี่สาวผมนะครับพี่น้องเจ้าของสวนยางนี่นี่ อันนี้ก็น้องชายหลานชาย นี่บ้านหลังแรกบ้านคุณนายก้อยคุณนายกุ๊ก นะครับ คาดมชมคลิปนี้นะครับมาเยี่ยมบ้านด้วยนะครับ นี่บ้านคุณยาคุณย่าโอ้เขานอนตากแดด
เราบ่ฮู้ว่ามึงมา
เล่าหูบ่
อืม
นี่นะครับสามสี่หลังนี่บ้านเดียวกันเบิดเลยพี่น้องครับ ไปยังนี่
เราเฝ้าพุ่ง ไม่ท้องไปใจเบิด
อันนี้บ้าน
สกุลมึงไปใจหมด
เอ้า
มึงเปียก
ไอ้จิมไปใส่
นามสกุลมึงว่าอยู่บ้านจักคน
เอาไม่อันนี้นี่นี่คันนี้อยู่อยู่นี่บ้านอากุจอดนี่บ่
ครับ
เอารถจอดนี่บ่
จอดนี่แหละครับ
เงี้ยเจ้าบ่นี่ใหญ่
จ้ะ เขาเก่าเพิ่นอยู่
มา นี่บ้านพี่สาวครับพี่น้องครับบ้านสวนนะครับ นี่ก็เป็นสวนยาง นะครับ อ่าครับเชิญครับคุณนายครับ อ่านี่สวนยางร้อยล้านของพี่สาวผมนะครับพี่น้องครับยืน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  เออ นี่พี่น้องครับ มาชมบรรยากาศ
หนึ่งคอนเทนต์
เดี๋ยวจะไป พาพี่น้องไปเบิ้ง เดี๋ยวก่อนไปหายาก่อนนี่ไปหายาก่อน ไปไปหายาก่อนไปหายาก่อน โอ้ไปทางไหนเบิดเนาะ นี่มาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสาธุเด
เอ้อ
อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแฮงรูปหล่อรูปหล่อ
มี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 นี่มามามานี่มานี่นี่ นี่คุณย่าผมนะครับนี่พูด เลี้ยงดูต้นน้อยๆครับผม นี่แต่ว่าปูไปแล้ว
อัน มาผู้เดียว
มาผู้เดียวครับ อันเดี๋ยวดูเล็กเราไปเรียกตัวอันตลก นั่งเฮ็ดกูอยู่อยู่พุ่นนะดีครับมานำมันผู้ใหญ่โพดมันเข้ารถบ่หลม
เป็นหยังคือว่ามากัน
<laughs> คันมากอะที่คือลูกยายย่นเนาะ
เออ
แล้วคือด่าคือกันครับ
มาผู้เดียวจิ
มาผู้เดียวครับเขาเจ้าไปไสเบิด อ่าไปจิ้มไปไสไปซ้อมรถแต่
ลูกเขาบ่ห่างจักเที่ย
แต่แต่วิ่ง ไปนะครับผม อ่าพี่น้องครับ พาเบิ่งคุณ พาไปหาคุณย่านะครับ หาคุณย่า อายุหนึ่งร้อยกว่าปีนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี
เฮ้ย
อ่า
ไปกันไปกันสา
เออสาธุ
ธุ เออ
ผู้ใดไป
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมผู้ใดไปหับ
ฟุก
โอ้
นี่เฮ้ยถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะนั่นอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยจะเกิดเป็นไม่ใหญ่
อยู่เฮี้ยงกันอยู่เฮี้ยงกัน
ใครล่ะ
นี่ฝากไปถึงพ่อยิปปอกน้ำเด้อมาหอดแล้วเอ้ย
ใครล่ะ
นี่นะครับเป็นคุณย่าของผมนะครับอายุจักปีแล้วปีนี้จักปีแล้ว
เออจักสิได้จักปีติ
แมน
แง่บ่แง่
ได้ร้อยร้อยสองสิเข้าอยู่เดี๋ยวนี้
ร้อยสองปีพี่น้องได้เงินพันแล้ว
เออ
ได้เงินเดือนเป็นพันแล้วโอ้ยแต่ว่าแข็งแรง
กินเก่าไปหาม
มานั่งพี่มานั่งพี่บ่มานั่งพี่มานั่งพี่ท่านกินครับท่านกินเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละพี่น้องครับนี่คือคุณย่าเอี่ยมนะครับพระแพนผู้ที่ย่างส่งเขาส่งน้ำผมตั้งแต่สมัยผมบวชเนียน
อืม
พุ่นละมาบวชอยู่นี่ล่ะพี่น้องอยู่ใกล้วัดปู่ศรีสุโธเฮานี่ล่ะนะครับผมพี่น้องครับนี่ก็ซ้ำบ้านเกิดเจ้าของนะตะกี้ก็มาอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดนี่เอาซื้อหยัง
ยังว่าอยู่น่ะล่ะ
เอา
แม่ไผน่ะ
ผู้ใดผู้ใด
แม่ไผน้อ
ผู้ใด
ยังว่า
เอาจับบ่ได้มาสามปีนึงจำกันก็บ่ได้ตีฟังเสียง
ไผก่อ
ผู้ใดมาบวชอยู่นี่ตอนน้อยๆอ่ะ
โอ้ บักบักใดน้อ
มีหลานจักคนมีหลานหลายคนเนาะ
บักไผน้อบักใดน้อบักบัก
บักใดร้องเพลงม่วนกว่าหมู่นั่น
ยังว่าอยู่นี่ล่ะยังว่าชื่อนั่นน่ะลืมอ้ายใดน้อ
อัน
ย้าน
ผู้ใดเป็นไอ้อากุ้ง
อ้ายไผก่อ
ไอ้อากุ้งซื้อหยังอ่ะ
อ้ายอีกุ้งเนี่ย
เมียนซื้อหยัง
บักเปา
เป่าใส่เดี๋ยวนี้เป่าเด้อลูกตัว เอาอันอาจิมมีไอ้บ่
บ่บ่เห็นได้
ฮะ
มากิม
ฮะ
ไผก่อ
ผู้ใดจะว่า
ยังว่านั่นล่ะ
จะบอกแค่ปากแค่ปาก
ยังว่าว่าบักเสีย
สวัสดีครับ
เราจะ
อยู่ดีมีแห้งครับผม
บักจังเนาะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
บักมาบวชอยู่กับแม่นติ
เออ
มาบวชอยู่บ้านนี่ติ
ผู้ใดผู้บวชให้ผู้ใดผู้พาไปบวชผู้ใดผู้ส่งเขาส่งน้ำผู้จัก
ตั้งแต่หลวงปู่ตีพุ่นติ
มันต้องหลวงปู่ที่หมดแล้วจำได้บ่นี่
ยังว่าชื่อนี่ล่ะชื่อจังได
ซื้อปิ๋ว
ปิวติ
รู้จักอีปิ๋วบ่
อีปิว
ลูกพ่อใหญ่ปอกกันรู้จักพ่อใหญ่ปอกบ่
ฮู้อยู่บักปอกบัก
อืม
บักยันบักยาบักบักใดน้อ
จำกำลังกำลังทนความทรงจำพี่น้อง
กู โอ้บัก
คนอายุ
ติ๊ก
ร้อยกว่าปี
หรือบักติ๊กที่โลกติ
<laughs>
บอกจริงแม่ง บักติ๊กบักติ๊กขี้โลก
ผมนี่แหละติ๊ก
เออ <laughs> มาแต่ไสล่ะ
มาสิไปล่ำสิไปล่ำอยู่บันดุง
มาแต่ มานำไผ
มานำหมอลำ
มาลำไส
อยู่บันดุง
ลำไปอ่ะ
ล่ำมือแรง
มา
ล่ำมือ
มา
ล่ำมือแรง
ลำลำอีหยังลำเลียง
ลำเลียงต่อกรไปเบิ่งบ่
ลำเลียงเจ้าก่อนลำเพ็ง
อันนั้นกัลำ
เป็นหมอเพ็งมัน
เป็นตลกเป็นตลก
เป็นบ่ บ่เป็นหมอหรือ
เป็น
เป็น
เป็นหมอเนี่ย
บักติ๊กขี้ลูก
อืมพี่น้องจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วพี่น้อง
จักกี อันผู้แม่พาไปหาหมอดีๆติ
แมน
แม่นบ่กับพวกแม่สวนน่ะ
ครับ
แม่นบ่
แมนครับ
เอามาคือเก่า
เอ้าก็ใหญ่ขึ้นเท่าแล้วเนาะอีกว่าจักปีก็สิสี่สิบแล้ว
ได้จักปีแล้วซั่น
สามสิบห้า
สามสิบแปด
สามสิบห้า
บอกเลขบ่
ได้เลขหนึ่งเจ็ดตัว
นี่มันจะใส่
สั้นนั่นซิมซี่
อยู่หั่นบ่
แม่น
<laughs> โอ้
นี
ได้ได้ผัวได้ลูกเขยไปมึงได้ลูกเขยไป
่ บ่เลี้ยว
เอาบ่ทันได้มีฮอดลูกอยู่
เอ้าอีอีแม่นลูกผู้ใดสมานนำนี่สองคน
ก็ลูกนี่แหละลูกนี่แหละลูก
ลูกมึงติ
สามคนผุนลูกสาวเบิดเลย
เอ้ลูกสาว
โอ้คือจำได้คือจำได้
มีแต่อีงามๆแม่
โอ้เราจำได้ตัวล่ะ
แม่มันยังอยู่นี่บ่ล่ะ
แม่มันตายแล้ว
เอามันตายเฮ็ดหยัง
โอเลนเดอร์
ได้ลูกสามคนหนึ่งก็ตายติ
บ่ล่ะเว้าเล่นผมเว้าเล่นซื่อๆอยู่คือเก่าจำอีปิ๋วได้บ่อีปิ๋วอ่ะ
บ่ อีปิว
อีมีไฟอยู่เนี่ย
เออ
จำได้บ่
เออ
นั่นล่ะมันจะอยู่กรุงเทพฯล่ะมันได้เอาผัวคนที่สิบเอ็ดแล้วตอนเนี้ย
เออบาปน้องเอาเป็นอะไร
เอ้ามันได้ผัวสิบเอ็ดคนเนี่ย
อืม
โอ้สิลงคลิปนั่นผัวมันตินั่น
อีกิมอีกุ้ง
สมคือพอ
บอก
ไม่ได้ผัวคือพอว่าสิจบแล้วบ่
คือคักคือเนี่ย
ก็บ่จบกันคืออีหลี
บ่บ่ถือกันเด้
ติ
บ่ถือกันเลยค่ะ
หน้าตาก็คือ
พ้อกันปึ๊บฆ่ากันโลด
มึงมึงอยู่บ้านบ้านใดก็ล่ะมึงมาหานั่นก็
ผมเกิดอยู่นี่แล้ว
บ่นะมากับเมียหานั่นมึงว่ามึงเอาเมียอยู่บ้าน
ตอนมาตอนนั้นนะ
อยู่อั่นกุมภาวาบ้านนำอีพ่อแม่นพ่อปอกพุ่นล่ะ
อยู่กลุ่มภาวะ
ทำกินเก่าไปก่อนว่าแล้วก็ได้
บ่ทันกิน
เอ
กินอยู่บ่ลาบมาสิไปซื้ออาสิไปซื้อมาให้
อ
เดี๋ยวจั่งไปกินโฮมๆกันพู้นล่ะ
ลูกสาวมีแต่ผู้งามๆตัว
อืม
มาหานั่น
แม
กับ่เมเมมันก็งามอยู่
นแม่นแม่นแม่นครับอันมาขอพรให้จะโด่งจากดังนำเขา
โอ
ห่าเที่ยมีชื่อมีเสียงนำเขาตั่ว
้ อืม
ตกมาปีนี้ปีนี้เป็นปีมงคลปีเฮงเดะปีเฮงของผมเลย
โอ้สอันปีใด
ปีนี้ล่ะ
<laughs> เออกินข้าว
หมอดูทุกคนสำนักใดเขาก็ว่า
กินข้าวง่ายไปล่ะ
ยัง
ฮะ
ยัง
เอาหามาหา
จะมากินข้าวนำนี่แหล้วหมู่ชวนกินข้าวก็บ่กินเด้ย่า
มาจากคนล่ะ
มาผู้เดียวผมมาผู้เดียวหมู่เขานอนหลับเบิดแล้ว
เอ๊ะ แล้วที่ลำผู้เดียวนั่นติ
มาสามร้อยคนพู้นแหล้วคณะหนึ่งอ่ะ
สามร้อย
แม่น
สิลำชนะนี่ลำเฮ็ดหยัง
โอ้ลำสอดแจ้งพู้นเนาะ
เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเอาบุญนี่
อืม ฮะครับครับครับ
อ่า
ปีใหม่เพิ่นเขาเจ้ามาหาอยู่ติ
อ่าเฒ่าเฒ่าแล้วเนาะเฒ่าเติบแล้ว
ครับเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับนี่คือบรรยากาศครับอยู่บ้านเอาซ้ำบ้านเกิดเมืองนอนผมแหละครับผมพี่น้องครับนี่ครับ
บ่บ่บ่ได้เป็นหัวหน้าเขาเด้อ
บ่เป็นลูกน้องนี่นะครับพี่ครับพี่น้องครับพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับพาพี่น้องมาเยี่ยมยามอายุหนึ่งร้อยกับอีกสองปียังแข็งแรงปึงปังยังเฮ็ดเนาอยู่เนากินปกติสบายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
กินยาบ่เซา
นะครับ อ่าก็อย่าเศร้าตัวก็
ยาความดันกินยาความดัน
อ่า ก็มีแน่ล่ะแม่แต่ว่าพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็ดีใจนะครับได้มาหลายปีแล้วนะครับที่บ่ได้มาพบมาพ้อนะครับ
เออก็ คันหัวคันหนังคันโตคันตุน
อืมครับนี่ล่ะพี่น้องครับนี่คือคุณยายนะครับ
ใกล้ละเท้าบ่ทันโดนดอก
โอ้ยบ่ดอก หาเว้าไปหลาย
แต่ว่าผู้พี่หญิงพี่หญิงแม่นี่ป้าอามได้ได้ร้อยห้าปีเด้จั่งตาย
ร้อยห้าปี ครับ
ป้าอามอยู่บ้าน
หมอหมอดูก็ว่าของผม
อยู่ป่าหางาม
ผมของผมอันนี้ร้อยร้อยเก้าปี
พี่พี่ชายพี่หญิง
หมอดูเขาเจ้าทักว่าผมสิอยู่ได้ร้อยเก้าปี ก็สิอยู่โดนแท้ผมว่า
โอ้ยอย่าสิอยู่โดนไหล
บ่ทันกินข้าวพะนะจิม
อ่ะพี่น้องครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผู้ที่รับชมคลิปนี้อยู่ดีไม่แห้ง
มันบ่ทันได้กินข้าวพะนะ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีคอยถือเลขถือหวยถือเบอร์รางวัลที่หนึ่งสวัสดีครับ